สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนนะคะ คุณครูนางฤทัยถนอมพลกลางคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้จะมาพานักเรียนอ่านบทอาขยานบทหลัก วิชาหนาเจ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเงาว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเงาเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี อยากไรไม่มี สวัสดีมงคล ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ